โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Friend's Ghost Story วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของคุณจูเนียร์ที่ได้ไปลองดีในค่ายลูกเสือร้างชื่อดังแห่งหนึ่ง ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงขอเชิญคุณจูเนียร์เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือเรื่องราวมันเป็นงี้ครับพี่คือผมไปเที่ยวกับเพื่อนพี่แล้วแบบว่าผมอะ อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้แล้วก็คุยกับเพื่อนเชิงแบบอยากแบบเจอผีอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้พูดนะว่าผมอยากเจอ ผมแค่พูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อน ได้ข่าวว่าเองเจ๋งเหรอ เองลองไปแบบหาเรื่อง ล่าท้าผีอะไรเงี้ยไหมเพื่อนผมมันก็แบบเอาดิอะไรเงี้ย ผมก็พูดเชิงเล่นๆอะไรเงี้ยตอนเช้าๆกันนะไปเที่ยวเซ็นทรัลมาช่วงแบบ
ค่ะ
แบบเช้าเช้าแบบ เช้าเช้าบ่ายๆประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปเที่ยวเซ็นทรัล ก็กะจะไปดูหนังกันนี่แหละพี่ แล้วก็ แบบกลับบ้านอะไรอย่างงี้ก็ดูหนังกัน ก็ดูกันตามปกติอะกินข้าวกันก็ยังนั่งคุยกันเหมือนเดิมบอกว่า
ค่ะ
คุยกันเชิงแบบแซวแบบ ท้ากันอะ เชิงท้ากันแบบ นู่นนี่อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่ได้อยากพูดเยอะเพราะว่า
ค่ะ
ผมกลัวว่า ถ้าสมมติว่ามันไปจริงขึ้นมาเนี่ย มันจะสมพอแบบสมพอปากมันพูดอะมันจะได้เห็นจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากพูดเยอะ ผมอะ ก็เลยว่าเออเพื่อนกลับบ้านกันไหมหนังก็ดูจบแล้วข้าวก็กินด้วยกันแล้ว เพื่อนผมก็บอกว่าเอาดิกลับก็กลับ ผมก็เลย ขับรถกลับบ้านกับเพื่อน คราวนี้ผมไม่ได้ขับรถเองละเพราะว่า ผมไม่ได้เอารถมา ผมให้พ่อมาส่งแล้วก็นั่งรถกับเพื่อนไปต่อ
ค่ะ
ขับจนมาจะถึงแบบว่าตรงจุดที่แบบ ผมอะต้องลงมารอพ่อต้องโทรหาพ่อให้พ่อมารับ อยู่ดีเพื่อนคนหนึ่งมันก็บอกว่า
ค่ะ
ไป ล่าท้าผีไหม ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันทุ่มกว่านะเพื่อนมันสองทุ่มมันนะ จะไปกันดีเหรอเพื่อน ผมบอกมันก็บอกเอาดิเรามีกันตั้งเจ็ดแปดคนก็ไปกันหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ผมก็เลยถามว่า แล้วเองจะไปที่ไหนวะมันก็บอกว่าเนี่ยขับไปอีกประมาณเจ็ดสิบสิบกว่าสิบสิบเอ็ดสิบสองโลนี้เนี่ยเนี่ยจะถึงค่ายลูกเสือร้างแล้วเนี่ย ผมก็เลยพูดกับมันว่า มึงบ้าปะเนี่ย มึงก็รู้ประวัติอยู่มึงจะไปหาเรื่องไง เพื่อนบอกไม่ทำหรอกเพื่อนไม่ทำแต่แววตามันดูแบบติดตลกอะพี่ ผมก็บอก จริงปะเหอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็พาผมไปเลย มันไม่ถามผมสักคำ ผมก็พูดกับตัวเองในใจว่าผมจะไม่ทำอะไรที่มันแบบว่า ทำให้ผมแบบเจอปัญหา
ค่ะ
ผมก็เลยพอถึงจุดหมายปุ๊บมันประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่มอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบว่าคุยกับเพื่อนว่าทุกคนนะชี้หน้าทุกคนมึงห้ามลบหลู่หรือแบบว่าทำอะไรที่มันเชิญชวนให้เขาออกมามึงห้ามปาของมึงห้ามเหยียบย่ำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงห้ามตะโกนด่ามึงห้ามตะโกนท้าใครทำจับมึงมัดเชือกทิ้งไว้เนี่ยจบมึงเอาไหมเพื่อนก็ขำกันเออไม่ทำหรอกไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยพี่จำคำว่าไม่ทำหรอกไว้นะพี่จำไว้ผมอะเดินเข้าไปตรงแรกทางเข้ามันนะพี่ทางเข้ามันอะโคตรแบบน่ากลัวมันเป็นรูปปั้นแบบลูกเสือตั้งอยู่อะพี่แล้วก็ข้างหลังรูปปั้นลูกเสืออะมันก็เป็นแบบโดมเล็กๆอะโคตรจะร้างอะพี่เศษกระเบื้องเศษอะไรเงี้ยเศษเต็มหมดอะผมส่องไฟฉายเข้าไปอะมันโคตรน่ากลัวอะพี่มันแบบมันน่ากลัวมากอะมันมืดมันเงียบมันไม่มีลมเลยพี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมอะก็เดินกันเข้าไปอีกอะเดินเข้าไปจนถึงแบบตรงทำกิจกรรมตรงปีนหน้าผาตรงแบบปีอะไรนะเดินเชือกเดินข้ามเชือกอะไรเงี้ยแต่ที่เพื่อนผมก็จะแบบว่าเฮ้ยนี่นู่นนี่นั่นอยู่ผมก็จะอยู่ที่ก็จะอยู่ตรงนั้นประมาณแบบว่าหลายนาทีหน่อยอะไรเงี้ยว่ากว่าผมจะกลับก็แบบนานเกือบเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยืนคุยกันพอถึงที่หนึ่งก็ยืนคุยกันประปรายแบบคุยกันเรื่องประวัติประวัติที่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยพอพอถึงหน้าประตูทางเข้าก็จะแบบคุยประมาณแบบว่าประตูทางเข้านี้เคยเป็นประตูทางเข้าของลูกเสือที่มาเข้าค่ายแต่ก่อนแต่กลับร้างเพราะว่าด้านในกลับเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแล้วก็เดินไปที่ต่อไปแล้วก็ search ที่ทำกิจกรรมตรงนี้เคยเป็นที่ของเด็กๆหลายคนที่มาทำกิจกรรมกัน Google มันก็บอกไว้นะพี่
ค่ะ
และเนื่องจากเหตุการณ์สลดทำให้เกิดการปิดตัวลงอย่างกระทันหันเดินไปจนถึงแบบโดมอีกอันหนึ่งที่มันเป็นที่ทำกิจกรรมอีกอันหนึ่งอะพี่ตรงเนี้ยมันจะกระเบื้องเยอะมากเพราะว่าหลังคามันทำจากกระเบื้องใช่ไหมพี่แล้วพอมันเก่ากระเบื้องมันเก่าอ่ะมันก็จะร่วงลงมาล่างแล้วก็มาแตกกองกองด้านล่างอ่ะพี่บางอันมันก็แตกไม่หมดอ่ะบางอันก็ก็เป็นแผ่นอยู่แล้วถ้าไปเหยียบอะมันจะแตกเสียงดังอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ผมตอนแรกเพื่อนผมมันไม่ได้ทำอะไรหรอก แล้วทีเนี้ยเราก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงบ่อน้ำที่เป็นข่าวที่เด็กจมน้ำอะ คือแบบเพื่อนผมอะมันก็ไปยืนด้านหน้าบ่อน้ำเลยพี่ แล้วเหมือนมันพูดนี้เหมือนมันผมบอกกันแล้วว่ามันอะไม่ได้ทำไม่ห้ามทำเหมือนมันไปพูดเงียบๆอะพี่พูดแบบคนเดียวอะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนยืนอยู่ด้านหลังมันสามสี่คนมันไปพูดคนยินคนเดียวเงียบไม่ให้ผมได้ยินอะ พูดแบบน่าจะแบบว่า บ่อน้ำน่ากลัวจริงปะ น่ากลัวจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ย ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย พูดท้าทายอะพี่
อืม
ผม
ยืนพูดอยู่คนเดียว
ไม่ใช่คนเดียวพี่มีเพื่อนแบบว่าเดินประกบหลังอยู่กันเพื่อนตกน้ำอะไรเงี้ย ก็ยืนอยู่ตรงนั้นเป็น ครึ่งชั่วแบบหลายนาทีเพราะว่าแบบว่า ก็ search ข้อมูลแล้วก็ยืนกันตรงนั้นเลยพยายามยืนเกาะกลุ่มกันไว้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ยอมให้ใครเดินแยกเดี่ยวไปเพราะกลัวเพื่อนจะหายอะไรเงี้ยก็เดิน search มันก็บอกว่า สถานที่นะตรงนี้เป็นสถานที่เกิดเหตุที่เด็กเข้าค่ายลูกเสือได้จมน้ำ แล้วมีแบบว่า เพื่อนของเด็กลูกเสือมาเดิน แล้วแบบเจอวิญญาณของเพื่อนลูกเสือที่จมน้ำแล้วก็แบบว่า เด็กคนที่เจอก็จมน้ำไปอีกคน อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เล่าเล่าไป เรื่อยๆผมว่าแบบกลัวมากผมก็กลัวพูดตรงผมพูดตรงตรงๆว่ากลัวมากผมพยายามจะอยู่ตรงกลาง ผมก็พยายามพยายามจะอยู่ด้านหลังอะด้านหลังแต่แบบว่า มีเพื่อนล้อมรอบอะ
ค่ะ
ประมาณนั้น ผมไม่อยากอยู่รอบนอก ผมไม่อยากอยู่ด้านหน้าผมไม่อยากอยู่ตรงหลังสุด แต่หลังสุดมันดีอย่างหนึ่งพี่ก็คือถ้ามีเรื่องอะไรแล้วได้ยินอะไรเกิดขึ้นวิ่งไวยังไงก็ถึงรถก่อน
<chuckles> ค่ะ
ผมก็ยืนคุยกันผมพยายามเดินหาที่ที่แบบว่า ยังไม่ได้สำรวจกัน เรื่องมันเกิดจนแบบว่าจนถึงที่สุดท้ายพี่ เมื่อมีเสียง ฝีเท้า เหมือนแอบเหมือนแอบอะพี่เหมือนเดินแอบ เบาๆเหมือน
ค่ะ
เสียงเหยียบเสียงเหยียบเศษหินนะพี่ กึบ กึบ แล้วก็หาย ผมกับเพื่อนก็ มองหน้ากันเหมือนเดิม ตรงกระซิบว่า ใช่ไหมทุกคน ทุกคนพยักหน้า แต่ทำแบบแต่ทำอะไรไม่รู้นะ แล้วค่อยๆเดินกลับมาเรื่อยจน
ค่ะ
ที่นะครับเป็นบ่อน้ำ มีเสียงแบบเหมือนคนแบบ ขึ้นจากน้ำพี่เสียงแบบน้ำมันแบบ เสียงแบบน้ำไหลแบบเหมือนแบบเสื้อผ้ามันอมน้ำใช่ไหมพี่เสื้อผ้ามันก็จะแบบว่า น้ำก็จะไหลลงมาลงแบบ กระทบน้ำเสียงมันจะแบบจี๊ดๆๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
เสียงมันก็ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็นิ่ง ผมก็เลยบอกว่า ผมกลัวเพื่อนอะกลัวมีอะไรมา ทำให้เพื่อนผมตกน้ำผมบอกเพื่อน ขึ้นไปตรงขึ้นไปบนก่อน แล้วก็เราก็คุยกัน ทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหมเสียงน้ำใช่ไหม ทุกคนบอกใช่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  เดินกลับไปที่โดม โดมหนึ่งโดมสอง
ค่ะ
โดมสองก็มีเสียงกระเบื้องเลยพี่เสียงกระเบื้องลั่นแบบ ลั่นผม ผมอยู่หลังโดมพี่หลังเวที เหมือนตอนแรกเขาพยายามเดินแอบๆแล้วเหมือนเขาเดินพลาด กึบ กึบปึ้ง เสียงกระเบื้องลั่น ผมกับเพื่อนตกใจแต่ไม่ได้ตกไม่ได้แบบ ตกใจตะโกนด่าเหี้ยแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็หันไปมองเลย ทุกคนก็หันมาเหมือนหันมามองหน้ากันเหมือนเดิม ทุกคนส่องหาไปที่ ต้นตอของเสียงอะพี่แต่ไม่เจออะไร ทุกคนพอจะเข้าได้ทุกคนพอจะได้แบบพอจะรู้อยู่แล้วว่าส่องไปก็ไม่เจออะไรแต่ทุกคนก็อยากส่องอะเนาะก็เลยส่องไป ก็ไม่เจออะไรพี่ ทุกคนเลยแบบว่า ไป ไปโดม โดมหนึ่ง ไปโดมหนึ่งพี่ โอ้โหโดมหนึ่งผมผมแบบไม่ อยากพูดมากเลยอะเพราะโดมหนึ่งมันเป็น ตอนเจอหนักสุดอะ คือแบบพี่
เจออะไร
โดมโดมหนึ่งอะมันจะมีแบบป่าล้อมรอบใช่ไหมพี่
ค่ะ
แล้วแบบว่าเพื่อนผมอะก็ยืนอยู่ตรงกลางโดมเราก็ยืนตรงกลางโดม กระเบื้องก็กระจาดลงไป ประจวบเหมาะกับเพื่อนผมอะคนที่พูดท้า ส่องไฟเล่นอยู่พี่ แล้วเหมือนมันก็ส่องตามอะพี่ส่องเข้าไปหน้าเวที
ค่ะ
ก็ไม่เจอ หลังเวที ก็ไม่เจอ คิดอะไรไม่รู้ ส่องเข้าไปในป่าพี่ พยายามแบบ ส่องหาอะไรสักอย่างเหมือนพยายามหาพี่
ค่ะ
แล้วก็แบบ มันไปสะท้อนอะไรเหลืองๆทองๆอ่ะ ผมอ่ะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นวอลเกิลนะพี่ ที่ติดผ้าพันคออะ
ค่ะ
เหมือนมันสะท้อนอะแล้วมันเป็นเหล็กมันก็จะเป็นแบบแสงเงาทองทอง ผมอะ ทุกคนเห็นเหมือนกันบอกว่าเป็นแบบ เด็ก ใส่เสื้อลูกเสือ ผิวซีดๆมือแบบมือย่นๆเหมือนแบบ มันเพิ่งตกน้ำมา มันเพิ่งตกน้ำมาพี่เพราะว่าเสื้อลูกเสือมันแบบว่าเวลาโดนน้ำสีมันจะเข้มใช่ไหม
ค่ะ
หมวกก็แบบว่า หมวกก็แขวนคออยู่อะไรเงี้ย
ลักษณะนี่ประมาณอายุเท่าไรคะที่พบ
น่าจะ ประถมครับน่าจะประถมเพราะว่า ไม่ได้ตัวสูงมาก ไม่ได้ไม่สามารถประมาณรูปได้จริงๆเพราะว่า น้องเห็นแค่ เสื้อน้องกับสีผิวน้องจริงๆ
อืม แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าใช่ไหม
เพราะว่า ใบไม้บังหน้าหมดครับ ประมาณนั้นครับ ทีเนี้ย ผมอะ ก็เกิดการ ตกใจกลัว ทุกคนอะส่องเพ่งเล็งไปที่แบบว่า วอกเกิลตรงนั้นนะพี่ ผมมาเห็นแล้วว่า เป็นเด็กลูกเสือเป็นเด็กคนนั้นผีไอ้ลูกเสือคนนั้นน่ะ ผมก็เลยถอยพี่ ผมถอยมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งผมเกาะแขนมันผมบอกว่าใช่ใช่พี่ใช่ใช่ผมถอยค่อยๆถอยทุกคนยืนส่องอยู่นานมากจนกระทั่งสิ่งนี้เกิดขึ้นพี่ส่องเข้าไปในป่าไกลๆใช่ไหมพี่เด็กคนนั้นตั้งท่าอะไรสักอย่างพี่
ค่ะ
แล้วก็แบบมองมาที่พวกเราแต่หน้าน้องเป็นแบบเป็นเงาดำๆหน้าน้องเป็นเงาดำๆพี่แล้วน้องก็แบบวิ่งแบบพุ่งเข้ามาพี่พุ่งเข้ามาที่กลุ่มพวกผมอะแต่น้องอยู่ในป่าลึกมากเลยนะน้องวิ่งแหวกหญ้าเข้ามาวิ่งแหวกต้นไม้เข้ามาทุกคนเห็นปุ๊บอะทุกคนวิ่งเลยพี่หันหลังวิ่งเลยหลังจากนั้นก็ไม่รู้นะว่าน้องวิ่งมาน้องวิ่งได้น้องได้วิ่งตามไหมทุกคนวิ่งพี่วิ่งไปหน้าทางเข้าพี่รถจอดอยู่ทางเข้าวิ่งวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
จอดสตาร์ทรถแบบด้วยความตื่นตระหนกมากทุกคนตกใจทุกคนตื่นตระหนกมากสตาร์ทรถแล้วรีบบิดเลยพี่ผมอะผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะเป็นคนที่ส่องกลับเข้าไปในสึกค่ายอะผมเห็นอะเงาอะเงาเด็กอะพี่พยายามวิ่งแบบวิ่งให้แบบเร็วที่สุดอะออกมาจากตรงโดมอะพี่ตามมาอะพี่
ค่ะ ก็คือวิ่งวิ่งมาทั้งชุดลูกเสืออย่างนั้นเลยอะนะ
ใช่พี่ชุดลูกเสือที่เปียกอะ
My God ขนลุกว่ะ
วิ่งมาทางอย่างนั้นเลยพี่แล้วผมก็แบบตกใจอะพี่บิดเพื่อนบิดบิดยังไงก็ได้ให้มันพ้นอะพอมันพ้นใช่ไหมพี่พ้นค่ายลูกเสือมันจะเป็นซอยเข้ามาพอออกจากซอยปุ๊บอะทุกคนก็เริ่มโล่งอกอะหันหลังกลับไปมองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมพี่ทุกคนจอดรถแล้วก็คุยกันพี่ผมพูดว่าผมพูดแบบในกลุ่มเลยนะใครมันไปพูดมีเพื่อนคนหนึ่งยกมือบอกว่าขอโทษว่ะเพื่อนผมแม่งแบบชี้หน้าด่ามึงเป็นอะไรมากปะวะกูบอกอย่าท้าก็คืออย่าท้าดิมึงเห็นล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมึงกูพูดตรงนะมึงพูดให้ตายมึงเอาไปเล่าให้ใครฟังอะเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่ามึงเจออะที่มึงพูดไปอะมันใช่ไหมล่ะมึงเห็นใช่ไหมล่ะทุกคนเห็นใช่ไหมล่ะทุกคนเห็นเพราะมึงใช่ไหมล่ะแล้วถ้าเขาโมโหขึ้นมามึงจะทำไงพวกกูโดนด้วยขึ้นมามึงจะทำไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็ขอโทษแบบขอโทษจริงๆเลยอะขอโทษขอโทษกันบอกไม่เป็นไรทีหลังอย่าทำอีกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นต่อมาพี่เหมือนมี side effect อะเพื่อนผมเริ่มเพื่อนคนนั้นเริ่มป่วยพี่ แต่ไม่ได้ป่วยหนักอะพี่มันแค่เป็นไข้อะมันเป็นบ่อยเฉยประมาณนั้นแล้วมันก็มาพูดกับผมว่ามันฝันว่ามันเจอเด็กลูกเสือคนหนึ่งมายืนพูดกับมันว่าพี่พี่ได้พี่แกล้งหนูเหรอวันนั้นน่ะพี่เป็นคนผลักหนูตกน้ำเหรอพี่รู้ไหมหนูว่ายน้ำไม่เป็นมันพูดกับผมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมบอกผมบอกกับมันว่ามึงเคยบวชให้พ่อแม่ยังบอกว่ายังเพื่อนมึงไปบอกกับพ่อแม่ว่ามึงอยากบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่มึงห้ามไปพูดเด็ดขาดว่ามึงไปทำอะไรมามันบอกโอเคมันไปบวชพี่มันบอกว่ามันบอกกับพ่อแม่ว่ามาอยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่พ่อแม่มันดีใจมากมันที่พ่อแม่มันดีใจไม่เคยดีใจมาก่อนเลยเพราะว่าไอเนี่ยมันก็ค่อนข้างดื้ออยู่แล้วประมาณนั้นพอมันบวชใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเรื่องอะที่เคยเกิดขึ้นอะมันแทบจะหายไปเลยพี่แทบจะหายไปเลยฝันก็ไม่ฝัน
ค่ะ
ผมก็บอกว่าควรกลับไปขอขมาน้องเขาไหมผมบอกว่าเออไปก็ได้เพื่อนแต่มันไปกันเยอะๆได้ไหมก็บอกเออไปกันเยอะๆนะเพื่อนก็ไปเหมือนใครที่เคยไปวันนั้นคือกูพาไปหมดแล้วก็ไปกันคนเดิมเลยพี่เจ็ดแปดคน
ค่ะ
เข้าไปตรงที่บ่อน้ำพี่ไม่ได้ไปตอนดึกนะไปตอนประมาณเย็นๆสามโมงสี่โมงเข้าไปปักธูปเข้ามาปักตรงบ่อน้ำธูปหนึ่งปักตรงไอ้ไอ้ตรงนั้นตรงหนึ่งอะพี่เขาผมผมไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน
หน้ารูปปั้น
แล้วก็ปัก ไม่ใช่พี่มันเชิงแบบมันเป็นเชิงแบบว่าเข้าไปในก่อนถึงแบบบ่อน้ำก็จะเป็นแบบแถวหน้าโรงอาหารพี่หน้าโรงอาหาร
ค่ะ
โรงอาหารจุดหนึ่งแล้วก็ปักจุดโดมจุดที่สองจุดหนึ่งจุดที่สามเป็นจุดที่จุดโดมโดมหนึ่งที่เจอน้องวิ่งไล่ผมบอกบอกมันว่ามึงขอคนเดียวนะขอกับเราคนเดียวนะเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดมันก็ปักธูปพี่พอปักธูปปุ๊บสิรู้ไหมพี่เกิดเสียงอะไรขึ้น
ค่ะ
กระเบื้องอะพี่ร่วงลงมาหน้าเวทีอะแผ่นเบ้อเร่อเลยกระเบื้องลงมาแตกอะผมคุยกับเพื่อนว่าเออน้องก็น่าจะโหเอาโหสิกรรมแล้วล่ะรีบไปดีกว่าทุกคนก็รีบวิ่งออกไปพี่ขับรถออกไปให้ไกลแบบจากจุดนั้นนะแต่ก่อนขับรถออกไปอะผมอะหันไปมองพี่หันไปมองผมเห็นแบบเด็กอะแอบชะเง้อมามองอะพี่จากโดมหนึ่งข้างใน เจอเรามองแบบเหมือนน้องโกรธอะ แต่น้องก็ให้อภัยนะพี่
โอ้โฮ คือไอ้กระเบื้องที่หล่นลงมา ก็คือหล่นมาจากข้างบนใช่ไหม ข้างบนหลังคา
ใช่พี่
ที่ร่วงลงมานี่คือจะร่วงลงมาทับเพื่อนเราใช่ไหม หรือว่ามันร่วงแบบไกลมาก
มัน มันห่างจากเพื่อนผมนิดหนึ่งอะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ใกล้ ไม่ได้ไกลมากพี่ แต่มันแบบมีเศษกระเบื้องกระเด็นมาถึงอะพี่
เฉียดๆ อืม
พอจังหวะกระเบื้องหล่นปุ๊บ แตกปุ๊บ เศษกระเบื้อง เศษกระเบื้องกระเด็นเข้าแบบว่า กระเด็นใส่เพื่อนผมอะ เพื่อนผมน่าจะแบบว่าเลือดออกตรงขา เพราะว่ากระเบื้องบาดอะ
โอ๊ยนึกว่าแบบร่วงใส่หัวเลย
ผมอะ
<chuckles>
มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นพี่ ผมว่าถ้าร่วงใส่หัวเพื่อนผมน่าจะ น่าจะสลบ
ค่ะ
ผมว่าน้องน่าจะแบบว่ากะให้ร่วงใส่หัวน่ะ แต่น้องทำไม่ได้
ค่ะ
อะไรเงี้ย ผมก็อยู่ข้าง ๆ เพื่อนผมด้วย อะไรเงี้ย ไม่ได้อยู่ข้าง ๆ อยู่ใกล้ ๆ มากกว่า คนที่อยู่ใกล้สุดน่าจะเป็นแบบว่าเพื่อนอีกคนหนึ่ง ประมาณนั้นพี่
ไอ้ตอนที่เรา เราหันกลับไปดูแล้วเจอน้องยืน ก็คือยืนอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ ที่เราเคยเจอตอนที่น้องวิ่งออกมา
ใช่ครับ
My God แล้วตอน ตอนที่เราวิ่งออกมากันแล้วอะค่ะ ระยะที่น้องวิ่งมาหาเราอะไกลไหม?
หมายถึงตอนกลางคืนที่แบบว่ายังไม่ได้บวชใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ใช่
ระยะที่ผมอะ ผมอะกะแบบจอดรถ ขึ้นรถ คร่อมรถแล้วอะพี่ กำลังสตาร์ตรถไป คือน้องแบบ พอแบบ พี่นึกอย่างงี้นะพี่ คือมันแบบ มันจะมีต้นไม้ สอง ต้น ต้นใหญ่อะพี่ ที่แบบว่าขวางแบบโดมอยู่อะ ต้นหนึ่งจะห่างจากอีกต้นหนึ่ง ใช่ไหมพี่ แล้วมันจะเป็นร่องกลาง
ค่ะ
น้องวิ่งผ่านต้นแรก แต่น้องไม่ได้ผ่านร่องกลางของระหว่างต้น สอง ต้นนั้นนะ น้องมาโผล่ต้น สอง แล้วน้องวิ่งออกมา ตรงจนถึงหน้าประตูคือไกลมากนะ น้องวิ่งแบบ ผ่านแบบต้น หนึ่ง แต่แบบน้องวาร์ปอะ น้อง น้องวาร์ปอะ น้องแบบออกมาจากต้น สอง อะ แล้ววิ่งมาหา คือแบบ ถ้าแบบ ถ้าเราไม่วิ่งตอนนั้นคือแบบ ผมรับประกันนะ เป็นเด็กที่แบบเหมือนน้องจะวิ่งไวมาก ๆ เลยอะ
โอ้โฮ
เพราะว่าน้อง เพราะว่าแบบจากในป่าจนออกมาถึงโดมอะ ที่ส่องเข้าไปอะ มันค่อนข้างจะรกและไกลมาก คือน้องน่าจะวิ่งไวมาก ๆ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่วิ่งออกมาเร็วกว่าเนี้ย น้องน่าจะทันแน่ ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งเสื้อเสืออะพี่ ถ้าโดนน้ำอะ เสื้อเสือเด็กอะ มันจะหนักน้ำมาก ๆ เลยนะ ผมเคยใส่อยู่อะ
ใช่ ๆ ชุดลูกเสือเวลาเปียกน้ำหนักมาก
ใช่พี่
ไม่มี ไม่มีทางที่แบบ แล้วยิ่งเป็นเด็กตัวเล็ก ๆ วิ่งออกมากลางคืนก็ไม่น่าจะทันอีก เพราะว่าในนั้นก็คือไม่มีไฟเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ก็อาจจะสะดุดล้มด้วยก็ได้
มา
น้องวิ่งออกมาแบบ คือมันแบบ มันผิดธรรมชาติอะ น้องวิ่ง น้องวิ่งฝ่าพุ่มไม้ออกมาเลย
แล้วตอนที่เรามาถึงรถแล้วอะ เราได้หันกลับไปดูไหม?
หมายถึงตอนแบบ ตอนก่อนบวช หรือว่าตอนก่อนบวช หรือว่าตอนบวชเหรอครับ?
ก่อนบวชที่ว่าเราวิ่งออกมา ตอนที่น้องวิ่งออกมาจากป่าอะค่ะ พอถึงรถแล้วอะ เราได้ฉายไฟกลับไปดูไหม?
ไม่ได้ฉายครับ แต่แบบเห็นเป็นแบบว่าเงาคนวิ่งออกมาเลย เพราะว่าเงาตรงนั้นน่ะมันดำกว่าตรงอื่นเลยครับ
โอ้ My God
คือมันมองมัน
น่ากลัวมากอะ
มัน มันมองออกเลยครับว่า มันเป็นคนวิ่งมาครับ
อืม นี่ถ้าเราวิ่งช้ากว่านี้นี่
อือ
คือ
ผมก็ไม่รู้
เขาอาจจะตามทัน
ใช่ครับ น่าจะตามทันแน่ ๆ เพราะว่า คือจากเงาอะพี่ ที่ผมบอกว่าต้นไม้ ต้นไม้ต้นใหญ่ ไอ้ต้นแรกกับต้นที่ สอง อะ คือมันห่าง
ค่ะ
มันห่างกันอยู่นะ ผมว่าน่าจะ สาม เมตรได้อะ น้องวิ่งผ่านต้นไม้ต้นแรกมาปุ๊บ น้องก็โผล่ต้นที่ น้องโผล่ต้น สอง เลยอะ น้องไม่ได้วิ่งผ่านร่องกลางอะ
อืม
คือเหมือนแบบน้องวิ่งไปแล้วน้องก็แบบว่า น้องก็แบบว่า พับไปด้วยอะ โผล่มาหน้าไปด้วย ไปเรื่อย ๆ ด้วยอะพี่ เลยดูไวอะ
ค่ะ
เพราะว่าจังหวะที่ผมหัน หันกลับไปมองอะ คือน้องแบบไวมากพี่ คือแบบ มันเป็นเงาแบบพุ่งเข้ามาหาเลยพี่ วิ่งพุ่งเข้ามาหาเลยอะ แต่ไม่ได้เล็งพวกผมอะ เล็งเพื่อนที่แบบว่าสตาร์ตรถอยู่อะพี่ เพื่อนคนที่ท้าอะ
อืม
มัน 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 มันเป็นแบบเป็นเงารูปคนเลยพี่ วิ่งพุ่งออกมา คือมันดำกว่าตรงอื่นเลยอะ
ค่ะ
มองออก มันมองออกเลยว่าคนกำลังวิ่งอะพี่ มันดำจนมองออกอะ
อืม ใช่ ๆ เรายิ่งใส่ชุดด้วย โอ๊ย น่ากลัว
ใช่พี่
ขนลุกนะ ตอน ตอนที่ฟังแล้วแบบเห็นสภาพน้องพุ่งออกมา อย่างเงี้ย คือถ้าคนไม่มีสติอะ ก็คือขาแข็งอะ
ใช่พี่
อือ แต่คือตอนที่เรา ก่อนที่เราจะเข้าไปในค่าย ก็คือไม่ได้มีการขอขมาอะไรใด ๆ ใช่ไหม ก็คือเดินเข้าไปเลย
ไม่ใช่ครับ ก็คือแบบว่า ก็คือแบบมาคุยกัน แล้วก็เดินเข้าไปเลย อะไรงี้
อืม แต่ก็ไม่มีใครพบเจออะไรนอกจากเพื่อนคนที่ไปท้าอย่างเดียวใช่ไหม?
ใช่ครับ ไม่มีใครพบเจออะไร เหมือนผมรู้สึกว่า เหมือนตอนที่น้องวิ่ง เหมือนแบบเสียงแบบพวกแบบ Goggle กระทบกับเสื้อมันดัง พี่ มันจะดังเสียงเหล็กอะพี่
อืม
เสียงเข็มขัดด้วย อะไรเงี้ย ตอนวิ่งอะ เสียงมันเหมือนแบบจากไกล ๆ มันจะดังเบา ๆ ใช่ไหมพี่ พอจังหวะสตาร์ตรถออกไปอะ เสียงมันดังใกล้ขึ้นเรื่อย ๆ แบบไวมาก แบบเสียงมันไล่ใกล้ขึ้นเรื่อย ๆ อะ
ม
ประมาณนั้นพี่
น่ากลัวมาก คือก็เคยได้ยินมาอยู่เหมือนกันนะ เกี่ยวกับค่ายที่เนี่ยแบบ แค่ทางเข้าก็ไม่น่าเข้าแล้วอะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ น่ากลัวมากเมื่อกี้ฟังไปก็คือแบบขนลุกที่หลังเลยอะ
ใช่ครับ เพราะว่า ที่เล่าไปคือน้องแบบ ถ้าเอาความเป็นจริง ก็คือน้องน่าจะ โกรธแบบ โกรธมาก ๆ ถึงวิ่ง ถึงขั้นวิ่งตามเลยอะ
ใช่ ถือว่าดีนะแบบ โดนไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนแบบ อาจจะแบบถึงชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
โอเค ก็ขอบคุณคุณจูเนียร์มากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์สุดหลอนให้กับเราได้ฟังกัน
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Friend's Ghost Story ของเรากันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ สำหรับวันนี้เด็กหญิงดวงกมลขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ